ยามมื้อแลงจ้า ได้หยังกินแลงเนาะจ้าพี่น้อง ทักทายกันตอนแลงค่ะ นั่งเล่น เว้าโน้หัวม่วนกันยามมื้อแลงค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนจ้าพี่น้อง เติมพลังบวกให้กันและกันจ้า สู้ๆนะคะ พี่น้องทุกท่านค่ะ สู้ๆไปด้วยกันค่ะ เติมพลังบวกให้กันและกันจ้า สู้ๆไปนำกัน มื้อนี้ สิร้องเพลงให้พี่น้องฟังค่ะ ขอเป็นจันทร์ในใจจ้าเอาแบบสดๆ สดๆ ไม่ต้องใส่ดนตรีค่ะ ฝากเครือวัลย์ จันทร์กระจ่างในเด้อพี่น้องเด้อ ฮักเครือวัลย์หน่อยๆแต่ขอให้ฮักนานๆจ้า มีงานหน่อยงานใหญ่ติดต่อได้ราคากันเองนะคะ จันเอ๋ยจันจ้าไม่ได้มา ขอข้าวขอแกง ใจมาขอแหวนทองแดง ไว้คอยสวมมือคนรัก จากคนขี้เหงา เมื่อมองจันเจ้าด้วยใจเศร้า นัก ความฝันลูกนั้นจมปรัก จากบ้านที่รักวังมาเสียงดวง ถิ่นแคว้นแดนไพรเมืองใหม่ หนองบัวลำพู พ่อเมืองนักสู้ นามรู้องค์พ่อเรศวร ลูกมาวอนวาน อ่อนจันทร์คืนวันเต็มดวง ขอพรชัยวอนขอทวง หากจันไม่ลวง สม ดังตั้งใจ หากจันประทาน รางวัลฝันเพียงมาลัย ขอเป็นแค่จันในใจ ฝากไว้ชื่อในวงการ แสงจันทร์กระจ่าง วันนี้ได้มีหนทาง สร้างฝันแม้มันเลือนลางบนเส้นหนทางขอฝันบันเทิง สาวนานั่งฝัน เครือวัลย์แสงจันทร์กระจ่าง แต่มืดมนอยู่บนหนทาง สร้างฝันแม้มันเพียงเงา ขอจันเจ้าเอ๋ยได้โปรดเฉลยอย่าเป็นเพียงเงา คืนเดือนดับ ลับลาโลกเงา ขอเป็นแสงเงา ของจันในใจ ขอเป็นจันในใจพี่น้องเด้อจ้าเด้อเครือวัลย์ จันทร์กระจ่างค่ะ ฮักเครือวัลย์หน่อยๆแต่ขอให้ฮักนานๆเด้อค่ะเด้อ เอาให้กำลังแรงใจพี่น้องค่ะภาคค่ำยามมื้อแลงร้องเพลงพี่น้องฟัง คลายเหงาคลายเครียดค่ะ ก่อน กินแลงจ้ะอาหารแลง ได้หยังกินเนาะพี่น้องภาคค่ำยามมื้อแลงนี่ แค่นี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะบ๊ายบายจ้า ขอบคุณสำหรับผู้ที่มารับชมรับฟังเด้อค่ะเด้อฝากเนื้อฝากตัวในเด้อค่ะเด้อ